สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม จัดหนักจัดเต็มสำหรับการประกวดสาวงามเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปีนี้คุณณวัฒน์ อิสระไกรศรี ประธานและผู้ก่อตั้งการประกวด เตรียมฉลอง มิสแกรนด์ครบรอบ สิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทย และที่ประเทศอินโดในโอกาสที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นปีนี้จึงเต็มไปด้วยความพิเศษกับเซอร์ไพรส์ที่รอให้แฟนนางงามได้ตื่นตาอีกมากมาย ประเดิมด้วยมงกุฎ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่บอสณวัฒน์ได้ออกแบบด้วยตัวเอง พร้อมของรางวัลสำหรับ Miss Grand Thailand คนที่ สิบ ของประเทศไทย และรองทุกตำแหน่งรวมมูลค่าแล้ว สิบ ล้านบาท สมกับเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยจริงๆ ซึ่ง Miss Grand Thailand จะเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดขอนแก่นในวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเป็นการประกวดรอบชุดประจำชาติ และวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เป็นการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ พร้อมกับ Miss Grand Thailand ทั้งหมด และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นการประกวดรอบ Preliminary Show และวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นการประกวดรอบตัดสิน โดยทุกรอบการแข่งขันจัดขึ้นที่โชว์ ดี ซี ฮอลล์ พระรามเก้า และติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ช่องแกรนด์ทีวี ซึ่งวันนี้เราจะมาดูตัวเก็ง ห้า คนในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง กันว่ามีใครบ้างที่เป็นตัวเก็งกันนะครับ ซึ่งคนแรกคืออิงฟ้าวราหะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่คว้าตำแหน่ง มิสแกรนด์กรุงเทพมาครองได้สำเร็จ เธอเป็นสาวงามที่สวยสง่าด้วยรอยยิ้มไหวพริบปฏิภาณ อิงฟ้าเป็นคนขอนแก่น เคยมีผลงานทางด้านของละคร และนักร้องและเป็นพิธีพิธีการทำหมอขวัญนาค ซึ่งเธอได้คว้าตำแหน่งของมิสแกรนด์กรุงเทพมาครองเป็นที่สำเร็จ และเป็นตัวเก็งตั้งแต่เริ่มต้นในการจัดการประกวด และเป็นที่จับตามองของทุกคนว่าเร็วๆนี้ เธอน่าจะเป็นคนที่จะคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ไปครองอย่างแน่นอน คนที่สอง ไอดี้ อามันดา เจนเซ่น นางแบบและนางงามลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเธอคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ภูเก็ต สองพันยี่สิบสอง มาครอง ซึ่งเรียกได้ว่าเธอก็เป็นตัวเก็งตั้งแต่ต้นเหมือนกันที่แฟนนางงามเชียร์จนขาดใจที่จะให้เธอได้ชิงมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ คนที่สาม มาริมา สุภัทรา เกลี้ยงพร้อม สาวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี สาวงามจากตัวแทนมิสแกรนด์แพร่ โดยเธอก็เป็นตัวเก็งอีกหนึ่งคนที่จะมาชิงตำแหน่งมงกุฎดีกรีความสวยสะดุดตาของเธอ คนที่สี่ มิสแกรนด์ชุมพร เธอเป็นสาวงามอีกคนหนึ่งที่สวยสมมงจนคว้ามิสแกรนด์ชุมพรไปครองได้นั้นเอง นั่นก็คือชาลอต ชาลอต ออสติน ซึ่งเธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ และความสวยของเธอเริ่มเฉิดฉายจนเริ่มน่าจับตามองให้เป็นตัวเก็งอีกหนึ่งคน ซึ่งความน่ารักของเธอความสวยของเธอก็โดนจับเป็นคู่จิ้นกับรุ่นพี่อย่างอิงฟ้าวราหะ ในกอง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ คนที่ห้า เป็นสาวงามที่ขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งมาแบบสายฟ้าแลบสำหรับหนูดีออนปรียา เนซ่ามาบูดี้ มิสแกรนด์อ่างทองที่ถูกจับตามองในขณะนี้ ด้วยการพูดไหวพริบปฏิภาณต่างๆ ซึ่งเธอเป็นลูกครึ่งไทยอิหร่าน เธอสามารถสื่อสารได้ถึง เจ็ด ภาษา และเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากในขณะนี้ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ใครจะได้เป็น มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ก็คงต้องติดตามชมกันนะครับผม และอย่าลืมร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในการประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กันด้วยนะครับผม